โอกาสดีอย่างนี้ไม่มีตรงหน้า อย่าปล่อยเวลาให้มันเลยผ่านหายไป เปิดกลเม็ด เคล็ดลับอาชีพหลากหลาย เพิ่มทางรายได้ดีกว่าปล่อยให้เสียเวลา แต่งสีสันสง่าให้มีมูลค่า อีกหนึ่งราคาคมคิดสกิดแอปพรายขอดเก็บความคิดสร้างศิลป์เติมติดสไตล์ เข้ารวมอยู่ในกลเม็ดเคล็ดอาชีพ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกลเม็ดเคล็ดอาชีพกับดิฉันกัลยาจงรัตนชูชัยค่ะ และเป็นประจำเช่นเคยนะคะ รายการของเราก็มีเรื่องราวความรู้นะคะ แล้วก็เทคนิคในการสร้างชิ้นงานมาฝากให้กับท่านผู้ชมค่ะ โดยท่านผู้ชมนะคะสามารถนำความรู้จากรายการของเราไปต่อยอดเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ได้อีกทางหนึ่งค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะในการที่เราจะเลือกซื้อของขวัญของฝากให้กับใครสักคนนะคะ เป็นเรื่องที่ยากมากนะคะว่าเราจะเลือกของขวัญให้ถูกใจผู้รับได้อย่างไรค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ยากกว่าก็คือการห่อของขวัญให้ออกมาสวยงามค่ะ และยิ่งของขวัญชิ้นนั้นนะคะ มีรูปทรงที่ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมตามปกติแล้วเนี่ยเราก็จะห่อยากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ในความห่อยากนั้นนะคะ เราก็จะได้มาซึ่งความสวยงามนะคะ มีสไตล์ของของขวัญที่ไม่เหมือนใครค่ะ โดยผู้รับก็จะประทับใจด้วยนะคะ และการห่อของขวัญในวันนี้นะคะ ที่เราจะมานำเสนอต่อท่านผู้ชม ก็จะเป็นการห่อของขวัญในรูปทรงกระบอกค่ะ แต่จะห่ออย่างไรนั้นนะคะ เราไปติดตามชมวิธีการสาธิตห่อของขวัญรูปทรงกระบอกได้นะคะ กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ระพีพัฒน์ภาสบุตรค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาลองห่อของกันนะคะ โดยที่ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรามีของที่เป็นลักษณะของทรงกระบอกหรือว่าขวดเนี่ยนะคะ เราจะค่อนข้างที่จะมีปัญหาทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีกล่องอะไรที่จะเหมาะสมกับการห่อนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมีเทคนิคการห่อขวดขนาดต่างๆ ประเภทต่างๆ มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจากขวดธรรมดาธรรมดานะคะ ปกติเราจะให้เป็นขวดเนี่ยก็อาจจะไม่มีคุณค่าทางความรู้สึกหรือว่าจิตใจหรือความสวยงามเท่าใดนะคะ แต่ว่าพอเราเอามาห่อแล้วเนี่ยก็จะเห็นถึงความงดงามแล้วก็ความตั้งใจของผู้ที่ให้นะคะ เราลองมาดูกันก่อนนะคะว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือขวดนะคะหรือภาชนะที่เราต้องการห่อนะคะซึ่งอาจจะเป็นขวดน้ำส้มทั่วๆไปหรือว่าน้ำดื่มนะคะหรืออันนี้เนี่ยก็จะเป็นกรณีของขวดน้ำชานะคะถ้าเราให้ไปธรรมดาอันนี้เนี่ยก็อาจจะดูไม่สวยงามนะคะแต่ถ้าเรามาห่อแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มคุณค่าขึ้นมานะคะ ถัดไปนะคะแน่นอนในการห่อนะคะเราก็จะต้องมีกระดาษห่อของขวัญนะคะซึ่งในการเลือกกระดาษห่อของขวัญเนี่ยก็พยายามเลือกให้เป็นลายที่สีกลางๆไว้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เราต้องการจะให้เนี่ยอาจจะเป็นเด็กๆนะคะเราอาจจะเลือกลายกระดาษห่อของขวัญที่ค่อนข้างจะน่ารักน่ารักสักนิดนึงนะคะอย่างเช่นลายนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นการ์ตูนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกกระดาษเนี่ยขอให้ดูด้วยว่าผู้ที่เราต้องการให้เนี่ยเป็นบุคคล วัยไหนนะคะ ถัดไปนะคะสิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือเข็มและด้ายค่ะสำหรับเข็มและด้ายตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือสีของด้ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับริบบิ้นนะคะแล้วก็สีของกระดาษห่อของขวัญที่เราต้องการใช้นะคะ ถัดไปค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นผ้าแก้วนะคะ ซึ่งริบบิ้นผ้าแก้วเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถหาซื้อได้นะคะตามร้านเครื่องเขียนนะคะหรือว่าร้านพวกวัสดุที่ตกแต่งต่างๆนะคะซึ่งก็จะมีหลากสีสันอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ หรือว่าสีแดงแล้วแต่กระดาษห่อของขวัญนะคะแต่ว่าอยากจะแนะนำนิดนึงก็คือถ้าหากจะเป็นสีกลางๆไว้ก็อาจจะเป็นลักษณะของสีครีมนะคะอันนี้เราจะใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ขอให้เลือกเป็นลักษณะของสีครีมค่ะ ถัดไปนะคะที่เราจะต้องใช้ก็คือริบบิ้น ด้ายเงินด้ายทองอันนี้นะคะก็คือแล้วแต่ก็อาจจะมีชอบสีเงินก็ใช้สีเงินก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเป็นสีทองก็แล้วแต่ที่จะชอบนะคะ ถัดไปนะคะเทปกาวสองหน้า นะคะเทปกาวสองหน้าอันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะเอามาใช้ในการติดริบบิ้นต่างๆเข้าด้วยกันหรือว่าติดกระดาษเข้าด้วยกันนะคะ ลำดับถัดไปนะคะก็เป็นกรรไกรนะคะที่เราจะมาใช้ในการตัดแล้วก็ตกแต่งนะคะหรือว่าถ้าใครที่ไม่ถนัดการใช้กรรไกรนะคะก็อาจจะใช้เป็นคัตเตอร์ก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดของคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะใช้ก็คือกรรไกรซิกแซกซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะเอามาใช้ในการตกแต่งขอบให้สวยงามนะคะเพื่อที่จะเพิ่มคุณค่าของสิ่งที่เราห่อให้มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะสิ่งที่เราจะใช้ก็คือดินสอค่ะ แล้วก็จะมี ไม้บรรทัดนะคะ สำหรับเอามาใช้ในการวัดขนาด แล้วก็ใช้ในการตัดกระดาษที่เราต้องการห่อค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีกาวลาเท็กซ์นะคะซึ่งเราจะเอามาใช้ในการติดกระดาษค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็อาจจะมีหนังยางรัดของสักนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่คล่องนักในการห่อนะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราห่อได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะฉะนั้นอันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูวิธีการเริ่มต้นกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่ฉันขออนุญาตใช้เป็นลายที่ค่อนข้างทั่วๆไปนะคะ ที่สามารถให้กับได้ทุกๆท่านนะคะ ก็คือจะเป็นลายอันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเพื่อสุขภาพนะคะ อาจจะเหมาะกับการห่อพวกเครื่องดื่มที่ให้เพื่อบำรุงสุขภาพแทนที่เราจะให้ขวดธรรมดาธรรมดานะคะ ก็ใช้กระดาษอันนี้ห่อเพื่อเพิ่มมูลค่านะคะ เรามาเริ่มต้นกันก่อนนะคะ เริ่มต้นจากนำขวดนะคะ หรือวัสดุที่เราต้องการห่อนะคะ มาวัดขนาดค่ะ นะคะ แล้วก็ให้บวกขนาดเข้าไป2เท่านะคะ หลังจากที่เราบวกขนาดเข้าไป2เท่า เราก็นำมาวัดขนาดลงที่กระดาษห่อของขวัญที่เราเลือกนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าขวดเนี่ยขนาด10เซนติเมตรนะคะ ขนาดที่เราจะตัดก็คือกว้างคูณยาวก็จะเป็น20เซนติเมตรก็คือ10คูณ10นะคะ แล้วก็เพิ่มขนาด2เท่าเข้าไปนะคะ หลังจากที่เราวัดขนาดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้กระดาษชิ้นหนึ่งขึ้นมานะคะ ก็คือ ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือชิ้นนี้ นะคะ อันนี้คือชิ้นที่1นะคะ ส่วนชิ้นที่2นะคะ ที่เราจะเอามาใช้ก็คือจะเป็นกระดาษที่ใช้สำหรับห่อก้นขวดนะคะ ก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยวัดขนาดของก้นขวดนะคะ ว่าประมาณเท่าไหร่แล้วบวกไปแต่ละข้างประมาณ2เซนติเมตรนะคะ เช่นเดียวกันก็คือมาวัดที่กระดาษห่อของขวัญเมื่อกี้นะคะ ที่เหลือเศษแล้วก็ตัดออกมานะคะ ตัดก็แล้วแต่ความถนัดของคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าใครถนัดกรรไกรก็ใช้กรรไกรนะคะ ส่วนใครที่ถนัดเป็นคัตเตอร์ก็ใช้คัตเตอร์นะคะ หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้กระดาษอันนี้ออกมานะคะ ทั้งหมดก็คือ3ชิ้นนะคะ 1ชิ้นเนี่ยเราจะใช้ในการห่อก้นขวดนะคะ ส่วนอีก2ชิ้นเราจะใช้สำหรับตกแต่งนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรในการห่อนะคะ เริ่มต้นจากนำกระดาษนะคะ วางด้านที่จะห่อหรือด้านที่สวยงามลงไปที่ พื้นนะคะ เสร็จแล้วพับครึ่งสามเหลี่ยมค่ะ ทีนี้ในกรณีนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีตราอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นระวังนิดนึง เพราะว่าถ้าเรา พับผิดด้านเนี่ยตราตัวนี้มันจะโผล่มาให้เห็นนะคะ มันก็จะไม่สวยงามนะคะ ในกรณีนี้เราก็จะพับ ด้านที่ไม่มีตรานะคะ ขึ้นมาด้านบนเป็นสามเหลี่ยมลักษณะนี้ นะคะแล้วก็กรีด ให้เรียบ นะคะเราก็จะได้กระดาษลักษณะอันนี้นะคะเพื่อที่จะมาหุ้ม ทีนี้ นำกระดาษที่ได้ตรงนี้เนี่ยนะคะ พับ เข้าไปประมาณ1เซนติเมตรนะคะ พับไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงกลาง นะคะก็จะได้ลักษณะนี้ถึงประมาณกึ่งกลางสามเหลี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เราก็จะใช้ในการนำมาห่อขวดนะคะของเรา ก็คือหลังจากที่เสร็จก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราจะต้องมีอีกชิ้นหนึ่งที่จะลองก้นขวดนะคะก็ลักษณะ เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อความสวยงามให้คุณผู้ชมตัดนิดหนึ่งนะคะด้วยกรรไกรซิกแซก และที่โผล่ออกมาจะได้ สวยขึ้นนะคะ ตัดทั้ง4ด้าน ค่ะแล้วก็จับห่อที่ขวดนะคะ ก็เพื่อความง่ายนะคะเมื่อกี้เรามียางรัดของใช่ไหมคะเราก็รัดไว้ก่อน นะคะ ส่วนอีก2ชิ้นนะคะที่เป็นกระดาษอันนี้นะคะยังเหลือ2ชิ้นเนี่ยให้คุณผู้ชมวางแล้วก็พับครึ่งสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ค่อยๆพับปลายเข้าด้วยกันนะคะให้มีขนาดเล็กๆนะคะ พับเข้าพับออกจนกระทั่งครบทั้งแผ่นเมื่อพับไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ลักษณะออกมาเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ จากสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นะคะ ได้ชิ้นนี้ออกมาเมื่อพับเสร็จแล้วแล้วก็จับ ปลายเข้าด้วยกันนะคะเราก็จะได้อย่างนี้1ชิ้น เช่นเดียวกันเรามีชิ้นที่2ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะคะเราก็จะได้ออกมาเป็น2ชิ้นจับ2ชิ้นประกบเข้าหากัน นะคะแล้วก็มัดด้วยด้ายหรือว่า เชือกแล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ชิ้นนี้ออกมาค่ะ อันนี้คือชิ้นที่มัดเสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เราจะเอาไปใช้ในการตกแต่งนะคะ ถัดไปนะคะที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องทำโบนะคะก็คือให้เอาริบบิ้นนะคะ สีที่เราชอบหรือว่าเข้ากับกระดาษอย่างเช่นอันนี้เนี่ยดิฉันเลือกใช้สีแดงนะคะก็จะเป็นริบบิ้นสีชมพูหรือสีแดงหรือสีครีมก็ได้นะคะ ตัดริบบิ้นออกมา เมื่อได้ริบบิ้นแล้วนะคะเราจะมาทำเป็นโบลักษณะ เหมือนดอกไม้อันนี้กันนะคะ เริ่มต้นก็คือคุณผู้ชมใช้ ด้ายนะคะค่อยๆเนาธรรมดาตรงๆเลยนะคะเนาไปเรื่อยๆ นะคะเมื่อเนาเสร็จแล้วเนี่ย จนกระทั่งหมดริบบิ้นนะคะเรารูดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าลักษณะริบบิ้นออกมาเนี่ยจะเป็นเหมือนดอกไม้ อย่างนี้นะคะ แล้วคุณผู้ชมก็เย็บมัด ริบบิ้นเข้าด้วยกันเราก็จะได้เป็นโบประดับค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้อุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะคะเราก็จะมารวมกันนะคะเริ่มจากเรามีขวดตรงนี้นะคะ ที่รองด้วยฐานกระดาษแล้วมีกระดาษด้านนอกทีนี้กระดาษด้านนอกตรงนี้เนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีเหลื่อมกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อความสวยงามเนี่ยให้ใช้กรรไกรซิกแซก เล็มอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ปลายเท่ากันค่ะ การใช้กรรไกรเนี่ยบางทีอาจจะค่อนข้าง <laughs> ยากนิดนึงเพราะว่ากรรไกรซิกแซกมันอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะคะมันจะไม่เหมือนกรรไกรทั่วๆไป ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ค่ะก็จะได้ลักษณะออกมานะคะเป็นลวดลายนะคะไม่แข็ง นะคะจากขอบที่แข็งๆเหมือนเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็จะดูนุ่มนวลขึ้นแล้วก็อาจจะเล็ม ปลายที่ไม่สวยงามออกนิดนึงนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็นำเอากระดาษชิ้นนี้เนี่ยนะคะมาห่อเข้า โดยเริ่มจากวางขวดลงนะคะ แล้วก็ให้ขวดเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลาง ตรงนี้พอดีนะคะแล้วก็ห่อเข้ามาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จับส่วนที่เราพับเมื่อกี้นะคะ จับเป็นจีบ ไปเรื่อยๆนะคะ ที่เราพับไว้แล้วจับเข้าด้วยกัน นะคะ เราก็จะได้ลักษณะออกมาเป็นแบบนี้ ติดด้วยกาวสองหน้าหรือว่ากาวลาเท็กซ์นะคะ แล้วแต่ จะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพราะว่ากว่ากาวจะติดนะคะ เพื่อให้ง่ายก็ใช้หนังยางรัดของอีกทีนะคะ ช่วย เมื่อเราติดกาวแล้ว นะคะ ก็จะเป็นลักษณะอันนี้นะคะ แล้วก็ใช้ ริบบิ้นเงินทองนะคะ วัดขนาดแล้วก็ติดเข้าด้วยกัน นะคะ ขนาดนี้ นะคะ แล้วก็ติดด้วย เทปกาวสองหน้าเหมือนเดิมนะคะ หรืออาจจะติดด้วยกาวลาเท็กซ์ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ ที่จะถนัด คือข้อดีของการใช้เทปกาวสองหน้านี้เนี่ย เราก็ไม่ต้องรอเวลาให้แห้งนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราใช้กาวลาเท็กซ์เนี่ย บางทีอาจจะต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็จับเอาริบบิ้น เงินหรือทองแล้วแต่ชอบเนี่ยนะคะ พันรอบขวด แล้วก็นำเอา อุปกรณ์ประดับที่เมื่อกี้เราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ มาติด แล้วก็ติดด้วยดอกไม้ นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการติดก็เหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ชมจะใช้กาวลาเท็กซ์หรือว่าจะใช้เทปกาวสองหน้าก็ได้นะคะ อันนี้ขออนุญาตใช้เป็นเทปกาวสองหน้านะคะ เพราะว่า จะได้ ติดได้เร็วขึ้น อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือใช้โบนะคะ แล้วก็ติดด้วยเทปกาวสองหน้านะคะ แล้วก็นำโบอันนี้เนี่ยนะคะ มาติดบน กระดาษที่เราพับอีกทีนะคะ อันนี้เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแล้วนะคะ จากขวดธรรมดาธรรมดาเห็นไหมคะ พอเราห่อแล้วเนี่ยก็ดูมีคุณค่าแล้วก็สวยงามขึ้นมาทีเดียวนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันก่อนนะคะ เริ่มต้นจากนำขวดนะคะ หรือวัสดุที่เราต้องการห่อนะคะ มาวัดขนาดค่ะ นะคะ แล้วก็ให้บวกขนาดเข้าไป2เท่านะคะ หลังจากที่เราบวกขนาดเข้าไป2เท่า เราก็นำมาวัดขนาดลงที่กระดาษห่อของขวัญที่เราเลือกนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าขวดเนี่ยขนาด10เซนติเมตรนะคะ ขนาดที่เราจะตัดก็คือกว้างคูณยาวก็จะเป็น20เซนติเมตรก็คือ10คูณ10นะคะ แล้วก็เพิ่มขนาด2เท่าเข้าไปนะคะ หลังจากที่เราวัดขนาดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้กระดาษชิ้นหนึ่งขึ้นมานะคะ ก็คือ ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือชิ้นนี้ นะคะ อันนี้คือชิ้นที่1นะคะ ส่วนชิ้นที่2นะคะ ที่เราจะเอามาใช้ก็คือจะเป็นกระดาษที่ใช้สำหรับห่อก้นขวดนะคะ ก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยวัดขนาดของก้นขวดนะคะ ว่าประมาณเท่าไหร่แล้วบวกไปแต่ละข้างประมาณ2เซนติเมตรนะคะ เช่นเดียวกันก็คือมาวัดที่กระดาษห่อของขวัญเมื่อกี้นะคะ ที่เหลือเศษแล้วก็ตัดออกมานะคะ ตัดก็แล้วแต่ความถนัดของคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าใครถนัดกรรไกรก็ใช้กรรไกรนะคะ ส่วนใครที่ถนัดเป็นคัตเตอร์ก็ใช้คัตเตอร์นะคะ เสร็จแล้วพับครึ่งสามเหลี่ยมค่ะ ก็จะพับ ด้านที่ไม่มีตรานะคะ ขึ้นมาด้านบนเป็นสามเหลี่ยมลักษณะนี้ นำกระดาษที่ได้ตรงนี้เนี่ยนะคะ พับ เข้าไปประมาณ1เซนติเมตรนะคะ พับไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงกลาง นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ถึงประมาณกึ่งกลางสามเหลี่ยมนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราจะต้องมีอีกชิ้นหนึ่งที่จะรองก้นขวดนะคะ ก็ลักษณะ เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อความสวยงามให้คุณผู้ชมตัดนิดหนึ่งนะคะ ด้วยกรรไกรซิกแซก และที่โผล่ออกมาจะได้ สวยขึ้นนะคะ ตัดทั้ง4ด้าน ค่ะแล้วก็จับห่อที่ขวดนะคะ ส่วนอีก2ชิ้นนะคะที่เป็นกระดาษอันนี้นะคะยังเหลือ2ชิ้นเนี่ยให้คุณผู้ชมวางแล้วก็พับครึ่งสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ค่อยๆพับปลายเข้าด้วยกันนะคะให้มีขนาดเล็กๆนะคะ พับเข้าพับออกจนกระทั่งครบทั้งแผ่นเมื่อพับไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ลักษณะออกมาเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ จากสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นะคะ ได้ชิ้นนี้ออกมาเมื่อพับเสร็จแล้วแล้วก็จับ ปลายเข้าด้วยกันนะคะเราก็จะได้อย่างนี้1ชิ้นจับ2ชิ้นประกบเข้าหากันนะคะแล้วก็มัดด้วยด้ายหรือว่า เชือกแล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ชิ้นนี้ออกมาค่ะ อันนี้คือชิ้นที่มัดเสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เราจะเอาไปใช้ในการตกแต่งนะคะ ถัดไปนะคะที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องทำโบนะคะก็คือให้เอาริบบิ้นนะคะ สีที่เราชอบหรือว่าเข้ากับกระดาษอย่างเช่นอันนี้เนี่ยดิฉันเลือกใช้สีแดงนะคะก็จะเป็นริบบิ้นสีชมพูหรือสีแดงหรือสีครีมก็ได้นะคะ ตัดริบบิ้นออกมา เมื่อได้ริบบิ้นแล้วนะคะเราจะมาทำเป็นโบลักษณะ เหมือนดอกไม้อันนี้กันนะคะ เริ่มต้นก็คือคุณผู้ชมใช้ ด้ายนะคะค่อยๆเนาธรรมดาตรงๆเลยนะคะเนาไปเรื่อยๆ นะคะเมื่อเนาเสร็จแล้วเนี่ย จนกระทั่งหมดริบบิ้นนะคะเรารูดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าลักษณะริบบิ้นออกมาเนี่ยจะเป็นเหมือนดอกไม้ อย่างนี้นะคะ แล้วคุณผู้ชมก็เย็บมัด ริบบิ้นเข้าด้วยกันเราก็จะได้เป็นโบประดับค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้อุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะคะเราก็จะมารวมกันนะคะเริ่มจากเรามีขวดตรงนี้นะคะ ที่รองด้วยฐานกระดาษแล้วมีกระดาษด้านนอกทีนี้กระดาษด้านนอกตรงนี้เนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีเหลื่อมกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อความสวยงามเนี่ยให้ใช้กรรไกรซิกแซก เล็มอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ปลายเท่ากันค่ะ การใช้กรรไกรเนี่ยบางทีอาจจะค่อนข้าง <laughs> ยากนิดนึงเพราะว่ากรรไกรซิกแซกมันอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะคะมันจะไม่เหมือนกรรไกรทั่วๆไป ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ค่ะก็จะได้ลักษณะออกมานะคะเป็นลวดลายนะคะไม่แข็ง นะคะจากขอบที่แข็งๆเหมือนเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็จะดูนุ่มนวลขึ้นแล้วก็อาจจะเล็ม ปลายที่ไม่สวยงามออกนิดนึงนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็นำเอากระดาษชิ้นนี้เนี่ยนะคะมาห่อเข้า โดยเริ่มจากวางขวดลงนะคะ แล้วก็ให้ขวดเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลาง ตรงนี้พอดีนะคะแล้วก็ห่อเข้ามาค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จับส่วนที่เราพับเมื่อกี้นะคะจับเป็นจีบ ไปเรื่อยๆนะคะที่เราพับไว้แล้วจับเข้าด้วยกัน นะคะเราก็จะได้ลักษณะออกมาเป็นแบบนี้ ค่ะแล้วก็จับเอาริบบิ้น เงินหรือทองแล้วแต่ชอบเนี่ยนะคะพันรอบขวด แล้วก็นำเอา อุปกรณ์ประดับที่เมื่อกี้เราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะมาติด แล้วก็ติดด้วยดอกไม้ นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการติดก็เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมจะใช้กาวลาเท็กซ์หรือว่าจะใช้เทปกาวสองหน้าก็ได้นะคะ อันนี้ขออนุญาตใช้เป็นเทปกาวสองหน้านะคะเพราะว่า จะได้ ติดได้เร็วขึ้น อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะก็คือใช้โบนะคะแล้วก็ติดด้วยเทปกาวสองหน้านะคะแล้วก็นำโบอันนี้เนี่ยนะคะมาติดบน กระดาษที่เราพับอีกทีนะคะ อันนี้เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแล้วนะคะจากขวดธรรมดาธรรมดาเห็นไหมคะพอเราห่อแล้วเนี่ยก็ดูมีคุณค่าแล้วก็สวยงามขึ้นมาทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คุณผู้ชมก็คงจะไม่ต้อง มานั่งกลุ้มใจแล้วเอ๊ะเวลาที่เราจะให้ วัสดุหรือว่าของที่เป็นลักษณะของขวดเนี่ยจะทำยังไงนะที่สื่อถึงจิตใจหรือว่าเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งที่เราอยากจะให้ถึงผู้รับนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะการห่อของขวัญรูปทรงกระบอกไม่ยากเลยใช่ไหมคะแถมท่านผู้ชมนะคะก็ยังได้ของขวัญที่มีรูปร่างสวยงามแปลกตาไม่เหมือนใครอีกด้วยค่ะแต่ของขวัญนะคะไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่นะคะของขวัญชิ้นนั้นหากผู้ให้นะคะตั้งใจที่จะให้ผู้รับแล้วของขวัญชิ้นนั้นย่อมมีค่าสำหรับผู้รับเสมอค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราไม่ทันนะคะหรืออยากชมรายการของเราย้อนหลังท่านผู้ชมสามารถชมได้ที่ช่องทาง www.etvthai.tv ค่ะย้ำอีกครั้งนะคะ www.etvthai.tv ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่มีคำแนะนำหรือว่าติชมรายการของเราสามารถติดต่อมาได้ที่อยู่ตามที่ปรากฏที่หน้าจอนะคะ และในวันนี้ค่ะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการของเรานะคะได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้กับดิฉันกัลยาจงรัตนชูชัยค่ะในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
โอกาสดีอย่างนี้ไม่มีตรงหน้า อย่าปล่อยเวลาให้มันเลยผ่านหายไป เปิดกลเม็ด เคล็ดลับอาชีพหลากหลาย เพิ่มทางรายได้ดีกว่าปล่อยให้เสียเวลา เติมแต่งสีสันสร้างงานให้มีมูลค่า อีกหนึ่งราคาคมคิดสกิดแอปพรายขอดเก็บความคิดสร้างศิลป์เติมติดสไตล์เข้ารวมอยู่ในกลเม็ดเคล็ดอาชีพ